สวัสดีค่ะ ยีนค่ะ เป็นแพทย์แผนไทยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับยีนอีกครั้งหนึ่ง เราก็ยังอยู่ในเรื่องของธาตุทั้งสี่ธาตุในร่างกายของเราอยู่เลยนะคะ ปกติแล้วร่างกายของเราอะค่ะ มันก็จะประกอบไปด้วยสี่ธาตุคือธาตุดิน น้ำ ลม แล้วก็ไฟนะคะ วันนี้นะคะยีนก็จะมาไขข้อสงสัยว่าคนธาตุไฟอะค่ะ เหตุใดถึงเสี่ยงที่จะเกิดโรคกรดไหลย้อนได้มากที่สุด มาฟังกันเลยนะคะ ธาตุไฟนะคะไฟในภาษาแพทย์แผนไทยอะค่ะ เขาเรียกว่าเตโช หมายถึงพลังงานความร้อนนะคะ ที่ทำให้ร่างกายของเราเกิดความอบอุ่น และทำให้ร่างกายเกิดการเผาไหม้หรือการย่อยอาหารนั่นเองนะคะ ไฟในร่างกายของมนุษย์นะคะ มันก็จะประกอบไปด้วยสี่ไฟด้วยกันค่ะ ไฟแรกคือไฟอุ่นกายนะคะ ไฟอุ่นกายเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้กายของเราอะค่ะ อบอุ่น แล้วก็ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของเราไหลเวียนได้สะดวก ส่วนไฟที่สองนะคะ ไฟที่ทำให้เราแก่คล่ำคล้า หรือบางคนอาจจะเรียกว่าไฟแห่งชีวิตนะคะ ไฟเนี้ยค่ะ มันจะเป็นตัวเหมือนเป็นตัวควบคุมทำให้เนื้อหนังของเราอะค่ะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิม ไม่ทำให้เนื้อหนังของเราเปื่อยเน่านั่นเองนะคะ ส่วนไฟที่สามนะคะ ไฟที่ทำให้หัวใจของเราเกิดความระส่ำระสายค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไฟบริเวณหัวใจของเราเกิดความระส่ำระสายอะค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆเลยคือมันจะส่งผลออกมาที่ผิวหนังของเรา ผิวหนังของเราจะรู้สึกร้อนมากผิดปกติ แล้วก็คนนั้นจะมีผิวหนังที่แห้งนะคะ ส่วนไฟที่สี่นะคะ เขาเรียกว่าไฟย่อยอาหารค่ะ ไฟเนี้ยเป็นอีกไฟหนึ่งที่สำคัญเลย เพราะว่าเป็นไฟควบคุมการย่อยอาหารในร่างกายของเราอะค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไฟเนี้ยค่ะ มันทำงานน้อยเกินไปหรือมันเสื่อมสมรรถภาพอะค่ะ มันก็จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราเกิดโรคกรดไหลย้อนได้นะคะ โรคกรดไหลย้อนนะคะ อาการของผู้ป่วยอะค่ะ เขาจะมีอาการแน่นจุกเสียดขึ้นมาถึงตั้งแต่หน้าอกนะคะ ขึ้นมาถึงคอหอยเลย บางรายอะค่ะ เขาอาจจะมีภาวะเรอเปรี้ยวแล้วก็เรอบ่อยๆด้วยนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะคะ อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะ เช่น หลอดอาหารอักเสบ ผู้ป่วยจะมีอาการจะอาเจียนออกมาเป็นเลือด บางคนมีอาการถ่ายดำ หรือแม้กระทั่งแบบว่าปวดแสบร้อนมากยิ่งขึ้น หรือบางรายมีอาการเจ็บหน้าอกเวลาที่กลืนอาหารด้วยนะคะ และอีกหนึ่งวิธีในการปรับสมดุลให้กับร่างกายนะคะ คือการรับประทานสมุนไพรเพื่อเป็นยาค่ะ ก็คือกินผักเป็นยานั่นเองนะคะ เช่นมีการทานขมิ้นชันค่ะ พอขมิ้นชันนะคะ มีฤทธิ์ในการช่วยสมานแผล แล้วก็ลดลมในท้องในลำไส้ค่ะ ลดอาการพวกจุกเสียดแน่นท้อง ใบกะเพรา ก็ช่วยดูดซึมอาหารให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยขับลมได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้ค่ะ เหมือนเป็นช่วยสมานแผลในลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หากใครมีปัญหาการแทรกซ้อนต่างๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอเรื้อรัง มีเสียงแหบ อาเจียนเป็นเลือด หรือแม้กระทั่งอุจจาระเป็นสีดำนะคะ หรือใครที่มีน้ำหนักตัวลดลงผิดปกติไปจากเดิมมากนะคะ ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาให้ทันท่วงทีค่ะ สำหรับวันนี้ ยินก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ หากใครมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับพวกกรดไหลย้อนหรือธาตุไฟกำเริบนะคะ สามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวยินจะกลับมาตอบคำถามทุกคนค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ